ประเทศไทยนั้นจะมีการส่งกลับชาวอุยกูร์
ส่งตัว อืม คือต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะหลายคนเนี่ยจับตามองแล้วก็มีคนที่เขาไปเห็นภาพรถอ่ะพี่ตั๋วเห็นไหมคะ
ใช่
นี่คือรถที่เขาใช้ขนส่งชาวอุยกูร์นะคาดว่าน่าจะใช่แบบนี้ซึ่งรัฐบาลเนี่ยตัดสินใจค่ะส่งชาวอุยกูร์สี่สิบคนกลับจีนขณะที่หน่วยงานสากลประณามไทยค่ะชี้บอกว่าเป็นการละเมิดหลักการห้ามส่งกลับด้านรัฐบาลไทยยืนยันไม่เคยมีประเทศที่สามขอรับตัวชาวอุยกูร์ไปสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่า
อืม
UNHCR ออกแถลงการประณามระบุบอกว่าขอความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะต่อการบังคับส่งกลับชาวอุยกูร์จำนวน สี่สิบ คน
ก็คือ UNHCR ก็คือขอแสดงความเสียใจหรือที่อย่างที่เฟรนช์ฟรายกำลังจะบอกว่า
ใช่
UNHCR เนี่ยเขาออกแถลงการประณามเลยถูกไหมฮะ
ค่ะเขาออกแถลงการประณามไปแล้วนะคะบอกว่าหลังจากอยู่ในศูนย์กักกันในประเทศไทยเป็นเวลากว่า สิบ ปีโดย UNHCR ได้รับรายงานจากหลายช่องทางว่ากลุ่มชาวอุยกูร์ที่ถูกกักกันตัวในกรุงเทพได้ถูกบังคับส่งกลับอย่างรวดเร็วโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหน่วยงานได้ขอสิทธิการเข้าถึงคนกลุ่มนี้มาโดยตลอดเลยและได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยว่าคนเหล่านี้จะไม่ถูกเนรเทศออกนอกประเทศนี่เป็นการละเมิดหลักการห้ามส่งกลับและภาระผูกพันของรัฐบาลไทยที่มีต่อกฎหมายระหว่างประเทศค่ะ
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ฮะทางด้านของคุณกัณวีร์สืบแสงฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมก็มีการเปิดเผยจดหมายสามฉบับนะครับโดยจดหมายทั้งสามฉบับก็เป็นไปในทางเดียวกันครับก็คือการขอความช่วยเหลือของผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ที่ถูกกักตัวอยู่ในประเทศไทยมานานเกือบสิบเอ็ดปีโดยจดหมายก็ระบุนะครับบอกว่าอย่าส่งพวกเขาเนี่ยกลับจีนเพราะว่าถ้าหากส่งไปเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยไม่ถูกขังก็ถูกทรมานและอาจตายได้แล้วก็ขอให้ส่งตัวชาวอุยกูร์ที่เป็นลูกๆและสามีของพวกเขาไปประเทศอื่นซึ่งครอบครัวของชาวอุยกูร์บางส่วนเนี่ยนะฮะถูกส่งไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่ประเทศที่สามก็คือตุรกีแล้วครับขณะเดียวกันคุณกัณวีร์สืบแสงเองก็บอกนะบอกว่าการผลักดันเนี่ยเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะฮะก็คือการที่ส่งชาวอุยกูร์สี่สิบคนกลับไปยังประเทศจีนคำถามก็คือ ประเทศไทย
อืม
จะได้รับผลกระทบอย่างไรเดี๋ยวค่อยเล่าฮะเพราะวันนี้ผลกระทบมันเกิดขึ้นแล้วอย่าง
ค่ะ
UNHCR อย่างที่เป็นไฟล์แล้วคุณผู้ชมฟังไปนั่นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
วันนี้มีประเด็นที่ต้องพูดเรื่องนี้เยอะมากฮะและที่สำคัญความร่วมมือกับประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตย พูดง่ายๆฮะอย่างสหรัฐอเมริกาก็ได้เพราะสหรัฐอเมริกาก็
ค่ะ ก็ติดตามประเด็นนี้กับจีนเหมือนกันนะก็เป็นเรื่องที่เอามาบวกจีน
ประณาม โอ้โห หลายๆประเทศ ที่เป็นประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยอ่ะโดยเฉพาะโลกตะวันตกเอาใช้คำนี้ละกันเขาวิจารณ์เรื่องนี้เป็นอย่างมากนะฮะซึ่งคุณกัณวีเองก็บอกฮะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องถามว่าความร่วมมือกับประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยอ่ะเขามองเรื่องนี้อย่างหนักหน่วงว่ามันเป็นสิ่งที่ไทยเนี่ยไม่ควรทำแต่เมื่อไทยตัดสินใจแล้วว่าจะส่งชาวอุยกูร์สี่สิบคนกลับประเทศจีนเนี่ย ความร่วมมือกับประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยจะมีผลกระทบอย่างไร
ค่ะ
ขณะเดียวกันความร่วมมือที่มีอยู่แล้ว และในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คือคุณกัณวียืนยันเลยฮะความร่วมมือกับประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยอ่ะเศรษฐกิจการศึกษานวัตกรรมเชื่อว่าจะมีผลกระทบอย่างแน่นอนและน่าจะมีการตอบโต้เกิดขึ้นฮะเราไปฟังเสียงคุณกัณวีสืบแสงฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรมครับ
ไทยไม่รู้ว่าแก้ไขยังไง นั่นแหละคือปัญหาก็เลยเลือกตัดสินใจผลักดันกลับไปประเทศจีน ลองดูต่อไปว่าจะมีผลกระทบอะไรกับประเทศไทยในการดำเนินการอย่างนั้น ลองดูว่าความร่วมมือกับประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตย ที่เขามองในเรื่องนี้อย่างหนักหน่วงว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำแต่ไทยก็ทำไปแล้ว มันจะมีการประณามเกิดขึ้นไหมความร่วมมือต่างที่กำลังจะมีและมีอยู่แล้วจะมีผลกระทบอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือด้านเศรษฐกิจ ความร่วมมือด้านการศึกษานวัตกรรมต่างๆนานา มันจะต้องมีผลกระทบแน่นอน
ขณะที่ฝากฝั่งรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรบอกว่าชาวอุยกูร์เข้าประเทศไทยมาแบบผิดกฎหมายและติดคุกที่ไทยมา
ครับ
สิบเอ็ด ปีแล้ว
อืม
นั่นคือการลงโทษที่นานและ สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาได้เช็คข้อมูลเรียบร้อยว่ายังไม่เคยมีประเทศที่สามขอรับตัวชาวอุยกูร์เหล่านี้กลับประเทศไปซึ่งประเทศจีนได้ติดต่อมาและมีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นคนจีน
อืม
และเมื่อยืนยันได้ว่าเป็นคนของประเทศใดก็ต้องส่งกลับประเทศนั้นไม่ได้ทำผิดกฎสหประชาชาติหรือว่าหลักสิทธิมนุษยชนแต่อย่างใดและเมื่อได้คุยกับทางการจีนแล้วเนี่ยมีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าหากไทยส่งตัวอุยกูร์กลับไปจะไม่ต้องถูกดำเนินคดีสอบสวนอะไรและสามารถกลับไปอยู่กับครอบครัวยอมรับบอกว่ามีการพูดคุยกันมาสักพักแล้วนะคะระหว่างที่ตนเองเดินทางเยือนสหสหรัฐประชาชนจีน
อืม
ส่วนเสียงวิจารณ์ว่าการส่งตัวอุยกูร์ครั้งนี้เนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนทางการค้ากับจีนนายกรัฐมนตรียืนยันหนักแน่นนะคะบอกว่าไม่มีคนนะไม่ใช่สินค้าไม่แลกเปลี่ยนกันแน่นอนค่ะ
ของอุยกูร์คือเรื่องที่การที่เข้าเข้าประเทศมาแบบผิดกฎหมายใช่ไหมคะแล้วก็อยู่ที่ไทยเนี่ยติดคุกที่ไทยเนี่ยสิบเอ็ดปีแล้ว ในเรื่องของการเข้าประเทศผิดกฎหมายนะคะนั่นก็คือการ ลงโทษที่ที่นานแล้วสิบเอ็ดปีที่ผ่านที่ผ่านมาค่ะก็ได้เช็คข้อมูลเรียบร้อยนะคะก็คือไม่ยังไม่เคยมีประเทศไหน ประเทศที่สามนะคะที่จะขอรับตัว เขาเหล่านั้นเพื่อจะไปอยู่ในประเทศนั้นๆเลยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ย ทางประเทศจีนเขาก็ติดต่อมาแล้วก็ มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นคนจีน นะคะ
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานนี้นะฮะจนถึงวันนี้ฮะเมื่อวานนี้จริงๆเนี่ยอย่างที่หลายท่านถ้าตามข่าวคงจะทราบว่าเมื่อวานนี้ฝ่ายความมั่นคงเช่นคุณภูมิธรรมเวชยชัยท่านรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมไปจนถึงทางด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ตำรวจเองเมื่อวานแถลงข่าวที่กระทรวงยุติธรรมเรื่องการส่งชาวอุยกูร์สี่สิบคนกลับประเทศจีนเนี่ยนะฮะวันนี้คุณภูมิธรรมเวชยชัยฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้ยืนยันนะคุณผู้ชมบอกว่าการดำเนินการส่งชาวอุยกูร์นั้นเนื่องจากว่ามีหนังสือจากทางการจีนนะที่ควรแก่การเชื่อถือขณะเดียวกันเนี่ยการส่งตัวไปประเทศที่สามเนี่ยไทยดำเนินการมาสิบเอ็ดปีแล้วซึ่งก่อนหน้านี้มีการส่งชาวอุยกูร์ไปที่ตุรกีกว่าร้อยคนฮะแต่หลังจากนั้นไม่มีใครตอบรับเลยนั่นก็คือหมายความว่าประเทศที่สามไม่มีการตอบรับนะฮะและการที่ประเทศไทยเนี่ยขังชาวอุยกูร์ที่ผ่านมาไทยก็ถูกร้องเรียนมาตลอดว่าเป็นการทรมานซึ่งขัดต่อพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายปีพุทธศักราช
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะฮะดังนั้นคุณภูมิธรรมบอกว่าการส่งชาวอุยกูร์กลับไปจีนจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุดนอกจากนี้คุณภูมิธรรมขอวิงวอน
ค่ะ
ขอให้สื่อไทยและสื่อต่างประเทศโดยเฉพาะสื่อในประเทศไทยบางรายที่นำเสนอเหมือนอยากให้ประเด็นไม่จบ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยอ่ะนี่คือมุมของคุณภูมิธรรมนะฮะแต่อันนี้ก็ด้วยความเคารพฮะว่าเวลาเรานำเสนอข่าวอย่าว่าแต่ที่โมโนเลยที่ไหนๆเขาก็ต้องนำเสนอข่าวให้รอบด้านอันนี้ก็พูดกันตามตรงนะฮะคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันอ่ะวันนี้ก็มีท่านโฆษกรัฐบาลก็ชี้แจงเหมือนกันถูกไหมเป็นไฟฮะ
ค่ะ ค่ะนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยบอกว่าชาวอุยกูร์ที่เดินทางถึงประเทศจีนมีทั้งหมด สี่สิบ คนนะคะ อีก ห้า คนอยู่ระหว่างการพิพากษาให้จำคุกโดยมีโทษ สองถึงสาม เอ่อ สองถึงสี่ ปีซึ่งทั้งหมดจะรับโทษครบในปีพ.ศ.
อืม
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ทางรัฐบาลไทยก็ขอยืนยันว่าหากครบเวลาหรือว่าได้รับการอภัยโทษก็จะสามารถส่งกลับไปยังประเทศต้นทางได้หลังจากนี้ สิบห้า วันพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะเดินทางไปประเทศจีนค่ะเพื่อไปติดตามชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนว่ามีความเป็นอยู่อย่างไรส่วนสื่อมวลชนจะสามารถเดินทางไปด้วยหรือไม่นั้นตนได้ไปพูดคุยกับพันตำรวจเอกทวีแล้วท่านก็ยืนยันบอกว่าหากเดินทางไปเนี่ยก็ต้องเชิญสื่อมวลชนไปด้วยอยู่แล้วคือหลายคนน่ะคือเขาก็เป็นห่วงนะ
ครับ
ว่าพอส่งอุยกูร์ไปเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่ว่าหรือเปล่าที่บอกว่าความเป็นอยู่ไม่ไม่ดีอ่ะหรือว่าไปทำให้เขาหายไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ครับ ถูกต้องนะฮะและขณะเดียวกันนะฮะถามว่าประเทศไทยอย่างที่เฟรนช์ฟรายเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็น UNHCR
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาออสเตรเลียหรือประเทศเสรีนิยมประชาธิปไตยฝั่งตะวันตกวันนี้ออกแถลงการประณามประเทศไทยกันอย่างทั่วหน้าฮะ
ค่ะ ค่ะ
และล่าสุดคุณผู้ชมฮะ รัฐบาลญี่ปุ่น ประกาศเตือนคนญี่ปุ่นในประเทศไทยและคนญี่ปุ่นที่มาประเทศไทยในขณะนี้ฮะเว็บไซต์กระทรวงการต่างประเทศของญี่ปุ่นออกประกาศเตือนชาวญี่ปุ่นที่พำนักในประเทศไทยให้เพิ่มความระวังในการใช้ชีวิตพร้อมกับหลีกเลี่ยงสถานที่ที่พลุกพล่านที่อาจจะตกเป็นเป้าของการก่อการร้ายได้
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่รัฐบาลไทยตัดสินใจส่งชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนให้กับทางการจีน
อืม
โดยอ้างถึงเหตุการณ์เมื่อปี สองพันสิบห้า ที่รัฐบาลไทยส่งตัวชาวอุยกูร์ให้กับรัฐบาลจีนก่อนจะเกิดเหตุระเบิดบริเวณพระพรหมเอราวัณหรือว่าสี่แยกราชประสงค์เมื่อวันที่
ค่ะ อืม
สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบห้า
ภาพนี้ค่ะ
ก็เกือบ สิบ ปีมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย
ค่ะ
ยี่สิบ รายและมีผู้บาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายซึ่งในจำนวนนี้มีชาวญี่ปุ่นรวมอยู่ด้วยอย่างที่เฟรนช์ฟรายเล่าตั้งแต่เปิดรายการมาว่ามันเป็นปีที่ตอนนั้นเนี่ยเฟรนช์ฟรายเป็น
ค่ะ ใช่
Miss Thailand World ตอนนั้น
Thailand World แล้วก็ลงพื้นที่ไปเพราะว่าทางสื่อมวลชนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไฟพูดภาษาจีนได้ก็อยากจะให้เป็นตัวแทนประเทศไปเยี่ยมหน่อยชาวจีนที่เขาได้รับผลกระทบในการรับระเบิดครั้งนั้นนะคะเขาก็บอกว่าก็คือตกใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดในประเทศไทยแต่ก็ยังคงมีความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเนี่ยจะรักษาความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวได้ส่วนล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่มีข่าวกระแสของชาวอุยกูร์นะคะว่ามีการส่งตัวไปเนี่ยก็เลยตัดสินใจเป็นฝ่ายลงพื้นที่ไปที่ราชประสงค์เอราวัณไปถามชาวจีนนะคะรวมทั้งชาวมาเลเซียประเทศที่เขาพูดภาษาจีนเนี่ยถามว่ายูยังมีความมั่นคงมีความมั่นใจกับความปลอดภัยของรัฐบาลไทยที่ดูแลให้กับชาวต่างชาติไหม
อืม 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 อ่า อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเขาบอกว่าเขามั่นใจเพราะเขาเดินทางมาไทยที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาเลยพี่ตัวแต่ว่าข่าวของเรื่องอุยกูร์เขาก็บอกว่าก็มันคือมันมันนานแล้วอะมันได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่
อ่า อืม
หนักใจสำหรับรัฐบาลไทยในการจัดการกับปัญหาครั้งนี้เหมือนกัน
คือเอาละฮะคุณผู้ชมฮะในมุมเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นที่แยกราชประสงค์เนี่ยถ้าเล่าก็ยาวฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามันก็เราไม่ปฏิเสธอะว่ายังไงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการส่งชาวอุยกูร์กลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะก็มีการวิเคราะห์อย่างเช่นขออนุญาตฮะคุณชลิดาทาเจริญศักดิ์ซึ่งเป็นประธานมูลนิธิศักยภาพชุมชนเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงกำไรที่พยายามช่วยเหลือชาวอุยกูร์แล้วก็มีจุดยืนคัดค้านการส่งชาวอุยกูร์กลับก็วิเคราะห์ฮะคุณผู้ชมฮะให้สัมภาษณ์ผ่านทาง
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
บี บี ซี ไทยบอกว่า คาดว่าคุณผู้ชมฮะสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากสองเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมจำตอนที่นายกแพทองธารไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมา
จำได้ค่ะ
ปลายเดือนมกราถึงต้นกุมภาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
ค่ะ
คุณชลิดาบอกว่าเป็นไปได้ไหมว่าในช่วงที่มีการไปหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ค่ะ
นายกแพทองธารน่าจะมีการหารือเรื่องของการส่งชาวอุยกูร์กลับด้วยหรือไม่